สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
ได้บ่
มื้อนี้ขออนุญาตบาดค่ำมาห้องดนตรีเพิ่นพี่น้องเนาะ สิมาเจอผู้ใดแน่เนาะมื้อนี้
มันดึกเลยได้บ่
อ้าว สวัสดีอาจารย์ไพจิตรครับ
เครื่อง
สวัสดีครับ FC ครับ
ได้อยู่ครับ
สบายดีบ่อาจารย์
สบายดีครับไปพักผ่อนเต็มที่แล้ว
อาจารย์พ้น อาจารย์บาสอาจารย์สุทินอาจารย์สุทินสวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตบาดคำนะเด้อครับสีมาสัมผัสอาจารย์ดนตรีใหม่ จักหน่อย นี่อันมือแซกโซโฟนมาใหม่ปะนะ บาด อ้าว สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์มาใหม่เลยเนาะครับเนาะอาจารย์ชื่อหยังครับนี่ครับ
ชื่อบอยครับ
ฮะ
ชื่อบอย
อาจารย์บอย
ครับบอย บอยบอยบอย
บอย
บอย
โอ้แตะก่อน อาจารย์มาใหม่ปีแรกเลยนะครับเนาะ
มาแม่นครับแม่
ปาด
ใส่ผูแก๊สไหม
แต่เบิ่งแซกโซโฟนนี่นะ บ่ต่ำกว่า20 ปีเลยครับ
อ๋ออันนี้คือของใหม่
ฮะ
ของใหม่
โอ้ยเอาละอาจารย์ใจ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ว่าจังไหนคนน้อย
เอาสบายดีครับผมเป็นไดเบ้าตุ้ยสบายดีเนาะ
กะบ่สบายปานไหนครับ
ครับเป็นหยังครับ
จัก300นะครับ
โอ้เอามาเนี่ยบัญชีมาครับเพราะว่าผมบ่ถือเงินสด
เบ้ย บ่ถือกันโซลูเมียใบถือ
เดี๋ยวนี้ระบบโอนอย่างเดียวนะ
บ่02079
เอาโทษทีเน็ตเบิดครับ
นี่แหละปัญหา
ปัญหาคือว่าเน็ตมันใส่บ่ได้ครับ
มื้อนี้มาหยังอาจารย์ขึ้นได้มา
มื้อนี้มาพากันมาซ้อมก็คิดเต้นนั่น
เริ่มแล้วติ
เริ่มแล้วครับเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลแล้วครับ
แม่นเตี่ย
แม่นครับ
มือคือว่าอันมื้อนี้มื้ออื่นบ่ไป
มื้ออื่นครับ
สิไปมินิบ่ครับอาจารย์
มื้ออื่นไปมินิครับ
โอ้อาจารย์ใจยังไปต่อนะ
ยังไปต่อครับ
ยังได้ไปต่อ
ครับยังได้ไปต่อ
โอ้มันสิขาดได้เนาะมือแซกสายอันเพิ่นสายยาเพิ่นหยังนะ
แซกหวาน
แซกหวานปานนี้โอ้ย ยังได้ไปต่ออยู่นะ
ครับ
คิดฮอดเด้ออาจารย์ผมคิดฮอดอาจารย์อยู่เด้
โอ้ผมก็คิดฮอดคือกัน
อยากเส้นของมันไกลจัง50กล่องอยู่เด้
ก็ได้ครับผม
เส้นได้บ่
ได้ครับ
ผ่อนใจ
ผ่อนใจก็ได้ครับ
ก็ยังขายข้าวมันไก่กันบ่
ขายคือเก่าครับ
ถามว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวแต่ปั๊บที่ได้โทษสั่งข้าวมันไก่เด้
ครับผมได้
สั่งเพื่ออาจารย์ดนตรีนี่แหละ
ได้ครับได้
เงินเส้นได้
ครับเส้นก็ได้ครับ แต่ว่าฟ้าวโอนนะครับ
<laughs>
เส้นก็ได้ครับ แต่ว่าโอน
ยังแซ่บคือเก่าอยู่เหรอวะ
ครับแซ่บสุดยอด
ยังขายเนาะ
แม่นครับ
อ่ะบอกเป็นการเป็นงานได้ป่ะนี่
ครับ
ปีที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าสู่ปีที่มันสิ7แล้วบ่
ฮะ
ปีที่7แล้วมั้ง
อาจารย์คืออยู่โดนแท้
ก็จังว่า
อย่าบอกได้ว่า
พอออกแล้วดิเนาะ พอออกแล้วดิเนาะ
อาจารย์สุทินว่าอย่างนะ
อ๋อบอกเรื่องนี้
เบิ่งเนี่ยอาจารย์สุทินหัวหน้าดนตรีว่าคิดฮอดแพงเจ้าหลายบ่
โอ้เราว่าคิดฮอดบ่ซั่น
บ่แม่นโอ้เพิ่นว่าคิดฮอดเพิ่นว่า
โอ้ว่าแล้วว่าคิดฮอด
ผมได้ยินว่าพ่อออกเด้
บ่แม่นครับแล้วว่า นั่นนี่เฮ็ดเพลงเราพ่อออกเพลงแหมออกเพลงออกอัลบั้ม
อาจารย์ไม่จิตแซ่ว่าเพิ่นฮักกันอีหลีแล้วนี่ผมได้ยินว่าพ่อออกเด้อาจารย์ใจ
บ่ได้ยินครับผมบ่ค่อยดีครับช่วงบ่ได
ทำไมอาจารย์สุทินพูดอย่างนี้
เออ
ร้านจอดฟิวกว่ากว่า
สิเอาคักๆเลยครับ
อาจารย์สุทินเหรียญก่อนแล้วมาสิตอบมาผมที่ผมอยู่โดนผมบ่มีหม่องไปแล้วมาสิว่าได้นี่แม่
เอ อจังหวะโอ
อาจารย์สุทินเห้รียญก่อน จบบ่
โอ้ยเอาก่อนเลยบ่ไหวเลยครับ
แต่เบิ่งสีหน้าเพิ่นบ่เล่นเด้
แม่นครับแม่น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 จังใดผมก็มึนไหมครับผมดื้อครับ
จังไดพวก
ไล่ออกก็บ่ออก
บ่ครับบ่จังใดก็อยู่คือเก่าครับ
ปาด อาจารย์สุทินใจร้ายเนาะ
ครับ
ใจร้ายบ่
ใจร้าย
ใจร้ายกับคนน้อยเนาะ
แม่นใจร้ายใจร้าย
เราบอกแล้วว่าบ่ได้เกี่ยวกับนั่นเราบอกว่าเพลงพอออกไหมนี่ได้เราบอกนั่น
แม่นครับแม่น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 
โอ้
เฮ้ยบ่ไหวเลยครับเสีย เดี๋ยวล่ะกุญแจรถอยู่ไสล่ะ
ไปแล้วสิเมื่อแล้ว โอ้ยอาจารย์ไพศิษฐ์ว่าไหนดึงเราไว้เนี่ยเห็นว่ากะฮักอยู่ข้าง
โอ้ยอันนี้ก็ถ้ามันก็เห็นดอกกอดอกกอ
อันนี้ก็ลามดึงส่งมาได้เลยเนี่ย
ป้อ
โอ้ยบ่อยากมาซ้ำนี่
ป้าเล่นตัว
บ่ได้เล่นตัวบ่ได้ว่าเล่นตัวเดี๋ยวนี้ เล่นอย่างอื่น
โอ้เมื่อกี้ช็อตฟิวขนาดเนาะพ่น
สดชื่นสดชื่นเลยก็แตกแซวเลยมึง
น้วนเนาะ
ขายยา ป้ากะจอดโพด
เราว่าสิเล่นว่าโอ้ที่ผมอยู่โดนผมก็มีหมองไปกำลังสิว่านี่นะ
เออกำลังสิว่าอยู่โอ้ยเนาะ
กำลังสิเล่น โอ้อ่ะก็ยังไปต่อยังเหมือนเดิมนะครับเนาะอาจารย์ใจสุดยอดแล้วปีที่7แล้ว
ครับผมครับครับ ครับ
ป๊าด
เก้าอี้เนี่ยพอดีเนาะ
เร็วเลยเนาะ
เที่ยวข้าวเดียวนี่เนาะ
คือจังหวะตอนนั้นโควิดนึงเนาะที่เจ้าเล่นก็ต้องอยู่หันเนาะ
แม่น แม่น
ตากฝนแลนลบฝนกับอาจารย์พระจงพระจิตอยู่เนาะช่วงนึงเนาะ
ครับครับแม่นแม่นแม่น
ไล่สด
ไลฟ์สดช่วงนั้นเราไลฟ์สดเด้
เนาะ
ครับโอ้ยช่วงนั้นเนาะทั้งฝนทั้งพายุเนาะช่วงนั้นเนาะ
ทั้งทุกอย่างทั้งโควิด
แม่นครับทั้งโควิดบัดนี้โอ้
ทั้งย่านกับย่าน
ย้านก็ย้าน
ใส่แมสเป่าแซก
โอ้ ยเข้าหากันก็บ่ได้บ่อยากเว้ากันเลยล่ะช่วงนั้นไตัดญาติขาดมิตรตัวเพิ่นว่า
สู้อยู่ได้เนาะถือว่าสุดยอดอยู่ได้ล่ะ
แม่นครับ แม่นเฮาก็สู้มาตลอด
จับใจ ได้แล้วแล้วเนี่ย
อันใด
ลองเฮ็ดเบิ่งได้บัดนี้นะ
อันใดครับ
นี่ครับพี่น้อง
ต้องไปนะ
ครับครับ
นี่ครับพี่น้องอาจารย์ใจ
ลองดูว่าได้บ่
ยังเหมือนเดิม
ที่มันออกว่าหันละออกตัวนี้ละตัวเนี้ย
ตรงเนี้ย
มาใหม่บ่
อันได้หัวกันอยู่ตัวนั้น
มาตะบนมาแทนอาจารย์หลี
เอ้า
นี่แหละเอาสอบถาม
ว่าผมอยากถามเราจะโดนหน่อยดิ
ถามเลย
เอามืออาจารย์ดนตรีมือทั้งบนปะเนี่ย
แมน
ปาด ขอเราว่าเราเป็นแดนเซอร์เด้
มาเป็นเดือนเลย
โอ้ย
มาเป็นเดือนยังบ่ได้เสือกยังบ่ได้ถามกันอยู่เลยนี่
เอาผม บ่ได้ถามครับเพราะว่า
สัมภาษณ์
ก็บ่คุ้นเนาะเฮาก็เอ้าอาจารย์ดนตรีมือสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
โอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์หยังครับนี่
อาจารย์ฟิวครับ
โหอาจารย์ฟิว
ครับผม
เป่าแซกบ่ครับนี่
ท่องบนครับสไลด์ท่องบน
บ่เพราะว่าเพิ่นสิเอาคนเก่าออกเลยนะเอาบ่เป็นไหนอาจารย์
แซก ครับ
ปีแรกเนาะ
แมนครับแมนมาปีแรกครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็บันทึกบ่ได้อยู่ล่ะ
แต่ก่อนตะกี้
ได้ว่า
โทษนะครับ
ไปดิ
อยู่ทางไหนครับนี่
ไปกันนี่ไปกันนี่
อ๋ออยู่ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
โอ้อยู่นำพ่อเอ
ครับผมอยู่นำพ่อเอมา
ปาด
เจ้า
แล้วก็จั่งค่อยมานี่ครับจั่งค่อยมาอยู่นี่ครับผม
อื มกะที่ผู้ทีมงานเดียวกันเนาะเครือข่ายบ่ครับเนาะดึงกัน
แม่นครับเครือข่ายเดียวกันครับ
เพิ่นชวนมาบ่ครับนี่
แม่นครับเนี่ยอาจารย์สุทินเลยครับผมอาจารย์สุทินเป็นผู้
โอ้แสดง
แนะนำมาครับผม
อาจารย์สุทินอีกแล้ว
แม่นครับ อาจารย์สุทินเป็นผู้แนะนำมา
เป็นจั่งใดครับอาจารย์ปีแรกรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอันนั้นบ่รู้สึกอันนั้นบ่
เลยครับ โอ้ตื่นเต้นหลายครับตื่นเต้นหลายครับ
ติดตามเราอยู่เด้เนาะสาวน้อยสาวหยังเนาะเบิ่งกันอยู่เด้เนาะ
ครับติดตาม ติดตามตลอดครับติดตามเบิ่งตลอด บ่คิดว่าสิได้มาอยู่นี่ด้วยซ้ำไปครับ
อาจารย์ครับโทษนะครับอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุ27ครับ
โทษนะครับเพราะว่าส่วนมากทบมือท้องบนน่ะที่มาผมที่ผมเห็นเนาะส่วนมากบ่ต่ำกว่า50เนาะ4-50เด้ อาจารย์เป่ามาแต่ดนบ่ครับนี่
โอ้ผมเป่ามาได้10กว่าปีแล้วครับผม
ป๊าดตำแหน่งนี่เป็นถือว่าตำแหน่งหายากเลยครับ
ครับ ครับ อยู่หมอลำมา10กว่าปีก็เป่าแต่ตีกันนะครับครับผม
10กว่าปีแล้วนี่ ตั้งแต่อายุ17 17 18
ครับผมประมาณนั้นล่ะครับ
อาจารย์ มือทำบนนี่หายากเลยเนาะ ส่วนมากมีแต่ผู้ อายุห่วย หลัก4หลัก5เด้เนาะ อันนี้อายุ 27เขาหน้าตาดีเด้อล่ะพ่น
ครับผม 27 แม่นอยู่แม่นอยู่บ่
อาจารย์อันนี้กำลังสิเริ่มซ้อมบ่ครับเนี่ย
ครับผมซ้อมไปงานมินิคอนเสิร์ตมื้ออื่นครับผม
จะเสียซื้อเพลงยังครับเนี่ย อกหักนะครับ
อยู่กาฬสินธุ์
อาจารย์ฟิว
ครับผม
สิได้จื้อไว้บัดนี้คอยระวังมันแดนเซอร์เด้
บ่แม่น
อ้วนพ่อคิดว่าแดนเซอร์ดีได้อลูก
ที่ส่งล่าสุดไหม
ก็มันเป็นแดนเซอร์พอได้แต่ว่าสิไปแต่อยู่นะ
นิสัยระวังเด้อระวังเด้ออาจารย์ฟิวระวัง
อันล่าสุดไหมอัน
พยายามระวังโตอยู่ครับต้องรักนวลสงวนโตแนวนี้
ได้ แม่นแต่ว่าตัวนี้
จังใดผมก็เป็นกำลังใจให้เด้ออาจารย์ฟิวเดี๋ยว
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์มาพูดคุยว่าใหม่ฟ้าโซ่นี่ให้เจ้าเตรียมการอยู่ให้เจ้าเตรียมการกันซะผมก็บ่อยากรบกวนปานใด
เดี๋ยวกดกระเบื้องกันอีก
ส่วนอาจารย์อ้วนอาจารย์พ่นนี่ก็รู้ๆกันอยู่ค่อยสัมภาษณ์แล้ว ส่วนอาจารย์บาสกับพี่น้องก็น่าสิฮู้เพราะว่าเพิ่น
อยากเป็นบอดี้การ์ด
พี่น้องก็รู้จักหลายแล้ว ส่วนอาจารย์นั้นเกื้อนี่ก็
บริการไงอาจารย์
เล่าก็
ไปเอาเก้าอี้มานั่ง
มือเบสที่ว่าบ่ธรรมดาเดี๋ยวผมจังสิมีโอกาสคุยให้เพิ่นเตรียมการเตรียมงานก่อนครับ ขอขอบคุณอาจารย์สุทินครับอาจารย์ใจครับผมบ่กวนนะอาจารย์เดี๋ยวมือใหม่ผมจังสิมากวนนะครับ
ครับผมครับครับบ่เป็นหยังครับมาดูๆกันเลยครับ
ผม
ผมต้อนรับเสมอครับสำหรับสจครับ ที่ว่าสิเหมาของมันไก่50กล่องครับ
เอาบ่เกรงใจหัวหน้าติ
บ่ครับบ่ต้องเกรงใจรอดครับ
อ้าวบ่ได้ยินหมองยาเพิ่นเว้าหยังนั่นบ่ได้ยินติ
บ่ครับบ่ได้ยินมือมันสมบัติคือว่าของมันเต็มเนาะ ผมบ่ได้ยินเรื่องพวกนี้มันค่อยสมองมันจะค่อยจำเลยครับ
เอาครับพี่น้องครับ FC จากไหนก็เป็นกำลังใจทีมงานอาจารย์ดนตรีครับพี่น้องโดยเฉพาะอาจารย์ใจครับอาการหนาเป็นห่วงครับเพราะว่าอาจารย์สุทินเราก็ได้
ครับ แล้วว่าอยู่โดนเราพ่อไปแล้วว่าแต่เราว่า
เราบ่ได้เว้าหยังอย่ามาหาบาปอาจารย์สุทินเราล่ะอาจารย์สุทินเราสุดยอดผู้ใดถือเราให้น่ะผู้นั้นช่วยเก้าวัดบอกเลย
ว่าเจ๋งด้วย
โอ้ยบ่ได้เนาะมีแต่สิหามาตืม
ครับเก้าวัดครับผู้ใดถือกันไหน อันนี้ครับพี่น้องเอาให้เพิ่นเตรียมตัวพี่น้องเพราะว่าผมก็บ่อยากกันนั่นเพิ่นเป็นความลับหยังเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ